ตำนานว่าไว้ มีชื่อเสียงดังโด่งนั่นคือบะหมี่โหน่ง ชาชาชา
ดีมาก
หมูกระนม เส้นกระนิ่ม
โอ้โห
ห้องน้ำสะอาดสะอาด
ร้องดี
อยากถามว่าซื้อหาเนียงก็คือบะหมี่โหน่งชาชาชา ถามว่าหันนั้นอยู่ใส ถามว่าหันนั้นอยู่ใส ถ้าไล่ไปเกือบถึงนครนายกอยู่ฝั่งขวานา อาอาทหารจอปร
เออดีดีดี
ถ้วยนึงกับบ่แพงสามสิบกว่าบาทห้องน้ำก็สะอาดบ่มีขี่ร้อยอองลองอยู่ในโถส้วม พ่อแม่เอ้ย
เออที่ลอยลองลองเลย
ไปกินบางร้านไปกินบางร้านบางเทื่อแขกบ่มีมารยาทกินไป แต่ห่านนี่บอนี้กินแบบนี้มารยาทกินแบบผู้ดีกินแบบชื่อเสียงดังโด่งต้องบะหมี่โหน่งเท่านั้น บางทีนี่มันก็ทำฟันปลอมร่วงลงไปในน้ำซุป
哎呦我的妈！
เนี่ย
ชักเริ่มไปดีแล้ว โอ้โหดีมาตลอดเชียว
มันไม่จ้าง
เออ